สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับยุ้ยซี่ท้าแหลกจ้าพี่ๆก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม ไฮโลนะคะ7สูง7ต่ำแล้วกันนะคะทุกคนก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม ไฮโลแล้วกันนะคะก็เป็นไฮโลเหมือนกันแต่ว่าเป็นไฮโล7สูง7ต่ำนะคะก็ ต่ำเนี่ยจะมี2ถึง6นะคะสูงก็จะมี8ถึง16ใช่ไหมทุกคนเอ้ยมันเป็น2ลูกเต๋านี่หว่าถึง12ทุกคนแล้วก็มี7พอดีนะคะเกมนี้ขั้นต่ำเล่นอยู่ที่10บาท20 100 200นะคะมีทั้งหมด4ห้องเกมนะคะวันนี้พกรุ่นมา500เข้าเกมมาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะทุกคนก็มาจะดูเชิงก่อนเลยเกมนี้นะคะเขาจะมีสุ่มโบนัสให้นะคะคูณ2เลยนะทุกคนว่าเขาจะอยู่ บนหรือล่างนะคะช่องสูงหรือต่ำนะคะเขาก็จะให้แบบนี้เลยนะพี่ๆนะก็เสี่ยงเอาทุกคน ก็มีสถิติกราฟนะคะย้อนหลังตารางด้านล่างนะคะสามารถดูได้ว่าออกต่ำสูงนะคะว่าหรือว่า7พอดีนะคะทุกคนแต่7ไม่ค่อยออกเลยกราฟนี้นะคะส่วนมากจะไปสูงมากกว่านะคะพี่นะต่ำก็ไม่ค่อยออกเดี๋ยวขอตามต่ำไปก่อนนะคะหมายเปิดแรกนะทุกคน ตามต่ำติด7ไว้ด้วยนะคะ7เนี่ยจะได้คูณนะคะได้4เท่านะคะแล้วก็มีโบนัสตัวคูณอีกด้วยเฮ้ยทุกคนรอบนี้ออก10เลยสูงไปเลยจ้าทุกคนเฮ้ยออกสูงไปนะคะอ่ะไม่เป็นไรตาแรกก็โดนไปแล้วจ้าพี่ๆนะคะก็ไม่เป็นไรถือว่า ลบไปนะคะเดี๋ยวแก้มือต่อในรอบต่อไปแล้วกัน ถ้าได้ก็สวยเลยนะพี่ๆนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร รอบนี้จัดสูงจัดสูงจ้าแล้วก็ติด7พอดีด้วย
4
โอ้โหยังออกต่ำอยู่ทุกคน
2
โอ้โหเสียดายอ่ะเมื่อกี้นี้ออกสูงรอบนี้ออกต่ำนะคะเมื่อกี้แทงต่ำออกสูงนะคะรอบนี้แทงสูงออกต่ำอะงงงวยกันไปเลยสิครับคุณพี่ อ่ะมารอบนี้ก็จัดต่ำแล้วกันอ่ะลองตามต่ำนะคะติด7พอดีไปด้วยนะคะพี่ๆ ก็ลองดูนะคะรอบนี้ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ตุยเลยนะคะพี่จ๋า
1
ได้6มา
5
ถือว่าโอเคนะคะติด50นะคะติด7 50แล้วก็แทงต่ำไปนะคะก็จะ ได้มา50นะพี่ๆนะก็ทุน500ตอนนี้ก็ขาดทุนครึ่งๆนะคะไม่เป็นไร ก็จัดต่อนะคะรอบนี้ก็จัดต่ำไปอีกรอบแล้วกันนะพี่ๆนะ อ่ะลองตามต่ำแล้วกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะยังไงนะทุกคน มาจ้ะ จะได้หรือจะโดนไหม
2 3 5
ออกตามสวยๆโอ้โหแต่ว่าโบนัสไม่มาเลยนะพี่ๆนะไม่โดนโบนัสเลยอ่ะโอ้โหเสียใจมาก อ่ะไม่เป็นไรก็ ไม่โดนโบนัสนะคะก็ไม่เป็นไร ก็ไปกันต่อรอบนี้จัดสูงแล้วกันนะคะไปที่สูง นะคะแล้วก็ติด7เหมือนเดิม
1
เอ้ยโอ้โหออกตามเสยโอ้โหตอนนี้บอกเลยว่าเหลือแค่150โอ้โหขาดทุนย่อยยับเลยนะคะทุน500เหลือ150แล้วตอนนี้
5 6
อ่ะใครสนใจนะคะอยากเล่นเกม7สูง7ต่ำแบบเสี่ยงดวงนะคะเหมือนยีซี่เล่นง่ายๆเลยเลือกแทงบน สูงหรือต่ำหรือว่า7พอดีนะคะก็สามารถทักไปได้เลยนะคะที่ @yui88 มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะทุกคนอ่ะมาจ้ะรอบนี้ขอตามสูงตัดสูงตัดสูงแล้วกันนะเพราะว่ามาต่ำ4รอบแล้ว อ่ะเรียบร้อยสวย
3 5
มีทุนต่อนิดหน่อยนะคะ7ยังไม่ออกเลยนะทุกคนโอ้โหถือว่ากราฟเนี้ย7ไม่ค่อยออกนะทุกคนส่วนมากจะออกต่ำสูงสลับกันไปนะคะบางครั้งก็ต่ำยาวๆเลยนะคะถึงจะตัดสูงก็ดูดีๆนะคะเดาทางให้แม่นนะพี่ๆก็อ่ะมาไปกันต่อ
8
รอบนี้ติดต่ำนะคะขอตัดต่ำเลยนะคะติด7พอดีไปด้วยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้นะคะจะเป็นยังไงเกมนี้นะคะเขามีลูกเต๋าแค่2ลูกนะทุกคนก็ลุ้นเลยนะคะต่ำ2ถึง6นะคะสูง8ถึง12แล้วก็7 พอดีเด๊ะๆเลยนะคะพี่ๆรอบนี้บวกอยู่100เลิศ
1 4 5
อ่ะเริ่มบวกมาเรื่อยๆนะคะเริ่มจะเดาทางถูกแล้วนะคะเล่นไปเรื่อยๆมีทุนน้อยก็เล่นได้นะคะขั้นต่ำ10 บาทเท่านั้นนะคะวันนี้ซี่เข้ามาที่ห้องขั้นต่ำ20นะคะทุกคนก็แทงได้สูงสุดเท่าไหร่ก็ดูที่ ห้องเกมได้เลยนะคะพี่ๆนะรอบนี้จะ200เลยนะคะไปที่สูงแล้วก็ติด7พอดีนะคะพี่ๆขอโบนัสตัวคูณ1รอบเฮ้ยมาว่ะทุกคนแต่ไม่รู้ชนะไหม
4
เรียบร้อยสูงจ้ามีโบนัสคูณ2จ้า
5 9
อุ้ยคูณ2เป็นไง บวกมา350ได้กำไรเลยทุกคนเห็นปะเล่นง่ายนะทุกคนแค่แบบเราเลือกแทงถูกอะเราก็ได้แล้วนะคะยิ่งได้โบนัสก็เพิ่มไป2เท่าเลยนะคะพี่ๆอ่ะจัดต่อเลยนะคะพี่ๆจ๋าก็ไปกันต่อจากขอตามสูงไปอีกรอบแล้วกันนะรอบนี้ถ้าออกก็สวยอะได้กำไรเลยนะคะทุกคนทุน500อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะเปิดนี้มาจะยังไงนะทุกคน เฮ้ย โอ้ 8พอดีเด้
3 5
สีสวยบวกจ้า
8
เลิศ อ่ะบวกมา150รอบนี้ถือว่าโอเคทุน500กำไร300แล้วนะคะทุกคนขอไปอีกสักรอบแล้วกันนะพี่นะก็รอบนี้จัด7ไปก่อนติดไว้ทุกตาคือดีนะทุกคนเขามีโบนัสตัวคูณอ่ะสูงสุดเลยนะคะถึง6นะคะทุกคนนะคะแล้วก็ แล้วแต่ว่าเขาจะให้คูณเท่าไหร่นะคะ อย่าง 7 พอดีถ้าเราได้นะคะ เขาจะมีโบนัสตัวคูณ เห็นไหมทุกคน คูณ 6 นะคะ แล้วก็ 4 เท่า ได้ 4 เท่า
4
แล้วก็คูณ 6 เพิ่มไปอีก
1
อุ้ยเลิศเลย
5
อุ้ยไม่ได้ 7 นะคะ แต่ว่าได้ต่ำ ได้ต่ำ อ่ะ บวกมาอีก 150 ถือว่าโอเคทุกคน ก็คือได้กำไรเรื่อยๆนะคะ หลังๆมานะคะ แรกๆก็คือโดนกินเกือบหมดอ่ะ ตีคืนมาได้นะคะ กู้คืนมาได้ อ่ะ ไปกันต่อเลยแล้วกันนะคะ ก็เปิดนี้จัดต่ำเหมือนเดิม 2-6 นะคะ ติด 7 ไว้ด้วยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน มาจะเปิดมา เฮ้ย 1 1 3 ได้ต่ำโบนัสคูณ 2 อีก
1 3 4
600 เลิศ บวกมา 350 เย็ดโด 1,300 เลยนะคะ ทุน น้อยนะคะ ก็เล่นได้ ทุน 500 ได้มา 800 กำไร อ่ะ ถือว่าโอเค ได้กำไรแล้วก็พอแค่นี้นะคะ ใครสนใจตามต่อพิกัดช่องทางใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า